มาวาง
อันนี้ของตัวเอง
Thank you จ้ะ
ตัวเองกินผักบ้างนะ
ได้ ป้ากินที่จานด้วย
ขำอะไรคะคุณชายเพื่อน
ก็เห็นมึงดูแลนิดหน่อยดีแบบนี้เนี่ย ก็อดขำไม่ได้ถึงจุดเริ่มต้นของพวกมึงไง
มันไส้
แหมจะว่าไปนะคะพอนึกถึงแล้วเนี่ย มันก็ไม่รู้เดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะ จะบอกว่าวันแรกที่เห็นนะคะ เดินเข้ามาแต่งตัวเรียบร้อยมากนางซื่อมาก พูดว่า พี่ครับ ผมมาขอใบกระเทย ขอใบรับรองเพศหน่อยครับนี่
จำแม่นนะเราอะจำแต่เรื่องดีๆบ้างได้ปะ
แหมป้าของแบบนี้ไม่ต้องจำแม่นสิป้าจำได้ป้าใสมากหัวเกรียนแต่งตัวเรียบร้อย อุ้ยงงมากเลยบอกว่ากลับบ้านไปเลยกลับไปแต่งที่อยากแต่งแต่งที่เป็นตัวของตัวเองไม่งั้นไม่ผ่านหรอก <laughs> น่ารักน่าเอ็นดูใสมาก
ขอบคุณนะคะที่ดูแลกันมาตลอด
โอ้ย มึงสองคนช่วยรีบๆไปแคนาดาได้แล้วไปอุ้ยฉา
สาธุขอให้วีซ่ากูผ่านทีเถอะ สถานทูตเพิ่งขอเอกสารเพิ่มมาเมื่อวันก่อน
เอ้า ก็บอกแล้วว่าให้จดทะเบียนจะได้ไปแบบคู่สมรส
พรุ่งนี้จดเลย
อุ้ยยินดีล่วงหน้าเลย
เป็นพยานนะคะเป็นพยาน
แล้ว มึงไม่คิดจะไปดูฤกษ์ดูยามไง ปกติเรื่องนี้มึงไม่เคยพลาดเลยนะ
เรื่องนี้กูถือฤกษ์สะดวกเพราะยังไงกูกับนิดหน่อยมั่นคงกันอยู่แล้วทั้งก่อนจด ไม่จดเข้าพิธีหรือไม่เข้าพิธี กูไม่สนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว
กูว่านะผ่านชัวร์นี่กังวลไปก็แค่นั้นแหละอ่ะเอางี้ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับเพื่อนทั้งสองคนด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณไทยขอให้สมพรปาก